ไก่ เขาไม่หวงหรอก ขอไข่หน่อยนะแม่ไก่
ขอไข่หน่อย
ขอไข่หน่อยนะแม่ไก่นะ อย่าหวงนะ
อย่าหวงนะ
อย่าหวงนะ ถึงไหม เขาไม่ทำอะไรหรอกนะโม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ เอ้า แล้วปกตินะโมทำไงอะ เอานี่ออกเหรอ แล้วเขาจะไม่ออกเหรอ
ถ้าเอาเร็วๆ ก็รีบ
ขอไก่หน่อย ขอไข่หน่อยนะ อย่าออกมาสิ อย่าออกมาสิ ไปเข้าไปข้างใน
ไป
สองฟอง เอานะโมมา มา มา มา
เออ โอเค ใส่นะใส่ มันจะไม่ชนกันแตกเหรอ
ไม่ชน เราก็วางข้างๆ ไง เอามา
ถ่ายคลิปเหรอ
เอาขึ้นมาอีก เอาขึ้น เอาวางขึ้นมาให้ป้า
ถ่ายคลิปเหรอ
ครับผม ได้ทั้งหมดเก้า
มันหนังสือเลยอะ มันโทรศัพท์หนังสือเลย มันโทรศัพท์หนังสือเลย
ครับ ได้เก้าฟองนะวันนี้นะ น้องไก่นะ ไก่ 10 ตัวออกไข่เก้าตัว ขอบคุณนะไก่นะ ขอบคุณนะน้องไก่ อ้าว ได้นี่ไง เก้าฟอง ไป ไปเลยไป